นี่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 เขาเรียกว่าแท่งเรืองแสงเช้าอ่ะเล่นอยู่นี่ไปก่อนนะพี่โดอ่ะไปซื้อจากร้านที่ตุ๊กมาเพิ่ม น้องชาร์ปน้องชาร์ปเล่นแต่ยินลี่ลูกตาน้องชาร์ปไม่เบื่อมั้งเหรอน้องชาร์ปลองเล่นอย่างอื่นบ้างไหม นี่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  Pop It เป็ดน้อยเอาไหม เออเล่นเล่นนี่ก็เฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่เล่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 นะเอานี่ดีกว่านี่นี่นี่ตุ๊กตุ่นทันกิโลเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวพี่โดไปหาซื้อของเล่นใหม่ให้น้องชามนะน้องชามเล่นอยู่นี่ก่อนนะ โอเคนะ เฮ้ยนี่ไงน้องชามน้องชามนี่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 ของเล่นใหม่พี่โดไปซื้อจากร้านเจ๊ตุ๊กมา เขาบอกว่ามันอ่ะจะเรืองแสงได้ด้วยนะ มามามาน้องชามเดี๋ยวพี่โดแกะให้ดูนะ ข้างในเป็นไงนะ อืม โอ้น้องชาร์ปดู น้องชาร์ปเดี๋ยวพี่โดสอนเล่นนะ นี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าแท่งเรืองแสง เออถ้าน้องชาร์ปจะเล่นนะน้องชาร์ปต้องหักก่อนนี่หักมันเออน้องชาร์ปลองหักดู เออแล้วข้างในมันจะมีน้ำเรืองแสงของมันเนี่ย เฮ้ยน้องชาร์ปอย่าอย่า โอ้โหต้องเขย่าเหรอ เออได้แล้วได้แล้วนี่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 คนละอันอ่ะเออหักหักหัก เออ เออ โอ้โหนี่ดูดูดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พอมันเรืองแสงแล้วใช่ไหมน้องชาร์ปมันจะมีอันนี้ให้เราอะเอาแท่งเนี้ยใส่ตามรูเข้าไป นี่มามาพี่โดใส่ให้ดูนะมันจะมีร่องของมันอยู่ ครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่ มันจะได้เข้าตามรูมันพอดีเลยเห็นไหมเออมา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  สวยไหมสวยไหมน้องชาร์ป เอ๊ะ นี่อันสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเป็นอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้ เออเหมือนอมยิ้มเลยอ่ะมันจะมีอันนี้ให้นี่ให้น้องชาร์ปเสียบตรงรูมันเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เอานี้ใส่ไว้ในนี้อันนึง แล้วก็ประกอบกับอันนี้ เหมือนอมยิ้มเลย หมุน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  น้องชาร์ปน้องชาร์ปมันมันทำเป็นลูกข่างก็ได้นะ นี่นี่ นี่มันจะมีให้เสียบเข้าไว้อ่าแล้วน้องชาร์ปก็ นี่ ได้แล้ว เฮ้ยเป็นไงเป็นลูกข่างเลยลูกข่างใส่ลุงเลย เป่าเป่า น้องชาร์ปน้องชาร์ปอ่ะเล่นอยู่นี่ไปก่อนนะพี่โดอ่ะไปซื้อจากร้านเจ๊ตุ๊กมาเพิ่ม เออนี่นี่นี่อยู่นี่นะ
นี่อยู่นั่นเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ อันนี้อันนี้ อันนี้นะ อืมอืมไม่ใช่ไม่ใช่ อืม เยอะเยอะ เอาเอาเอา เอา
น้องชาร์ปพี่โดมาแล้วเจ๊ตุ๊กบอกว่าของเล่นร้านเจ๊ตุ๊กหมดแล้วอ่ะน้องชาร์ปอดเล่นแล้วนะเอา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 แล้วน้องชาร์ปร้องไห้ทำไมเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยน้องชาร์ปน้องชาร์ปเป็นอะไรน้องชาร์ปอยากได้อะไร น้องชาร์ปหันมาคุยกับพี่โดดีๆสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องชาร์ปเฮ้ยน้องชาร์ปเป็นอะไรอ่ะ หรือว่า น้องชาร์ปเป็นเบาหวานเหรอ พี่โดบอกแล้วไงว่าอยากกินไอ้ลูกตาเยอะน้ำตาลมันเยอะในลูกตาโอ้โห เอา เอาเฮ้ย แล้วทำไม อันนี้มันแตกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย หรือว่า น้องชาร์ปน้องชาร์ปกินสารเรืองแสงเข้าไปเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะน้องชาร์ปมันอันตรายอย่าน้องชาร์ปอย่าอย่าอย่าน้องชาร์ปไปไปโรงพยาบาลแล้ว ไม่ได้น้องชาร์ปกินไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย น้องชาร์ปอย่าอย่ามามามาเร็วน้องชาร์ปมาเร็วมาเร็ว น้องชาร์ปหาหมอเร็วน้องชาร์ป กินไม่ได้